สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไปพ้อเหรียญเหรียญนี้มา ถือว่าสุดยอดนะครับมันมีคนมาขอซื้อห้าล้านบาท ปาดโธ่มันสิแพงปานนั้นบ่เขาขอซื้อห้าล้านบาทกับเหรียญห้าบาทนี่เนาะพี่น้อง มาเบิ่งข้างหลังนี่มันสิเป็นจั่งใดพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งไปพร้อมๆกันเด้อ มันปีพศอิหยังฮะนี่ ขอบก็คือกันหน้าก็คือกันเนาะพี่น้องเนาะเขามาขอซื้อห้าล้านนะพี่น้องห้าล้าน ปาดที่โทมันปีพศอิหยังมันหายากนี่เนี่ยเนาะ หายากอีหลีเด้อพี่น้อง พี่น้องเคยเห็นบ่เคยเห็นบ่ปัดโธ่กวน ปีหยังบุนี่เบิ่งก็บ่ออกซ้ำพ่อเขาขอซื้อ